มาครับมื้อนี้บ่ได้ไปใส่ปลาไหลครับมากลางด่างครับผม <coughs> หาอยู่หากินให้เราครับมื้อนี้มากลางด่างมายามด่างครับ หนาวขนาดเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ก็ชุบบรรยากาศเลยนะ
บรรยากาศยามเช้าครับ โอ้ยเบิ่งหมอกครับผม มาครับมาเบิ่งยามด่างครับ
ถ่ายแค่ตอนที่
ถูกว่ะ โอ้ถือตัวนึงนะครับ ปลาดุกครับปลาดุก ใส่สวยใส่สวย มาครับ มาเบิ้งหลังที่สองกันครับผมมาเบิ้งไอ้หัวที่สอง ท่านนี่ลึกบ่ลูกพี่ โอ้ แต่ว่าลงน้ำแล้วบ่ค่อยหนาวว่ะ มายามหลังมายามหัวที่สองกันครับผมหย่อนแสงมาทาง โอ้หอยไหลว่ะ
หอย ทั้งไตมันเข้าไหม
ทั้งไตไหน
เนี่ยไตพื้นเนี่ยมันจะตรง
แม่นอยู่
เขาผิดเลย
โอ้ย เย็นจ่อยๆโอ้หอยไหลว่ะข้างหลังเนาะ
หลายเนี่ยเจ้าหอย
<coughs> บ้านนี้คือเป็นอย่างงี้วะ
พูดอะไร
โอ้มีเท่าว่ะ
เข้าอะไรเข้าอะไร
มาบ้านหัวนี่ทั้งนี้เกียรติกลางถูกว่ะ
ถูกป่ะ
โอ้มือนี้ บ่อย ค่อยถือไปไหนครับแต่ว่านี่ถือไรครับ เห็นแล้วเห็นปลากระโปบแล้วครับ มันแล้วมันแล้ว ว่าหัวนี่บ่ถูกได้ไร
โอ้เท่านักกัน นะครับ นี่นะครับ
อ้าวแล้วครับผม นี่ครับ มันอยู่ครับมันอยู่ครับมือนี่ปลาดุกครับปลาดุกสวยๆเลยครับผม ปลาดุกซีเส้นหาครับ
นี่ปลาดุกวะ
นี่อ๋อ เขาเศร้าสูบน้ำมันเศร้าตื่นเหรอครับบางนี่มันตื่นน้ำ เมื่อวานไหนได้ยัก3 โลเลยครับ ปลาดุก นี่ครับอีกตัวหนึ่งครับผม โอ้ ใส่สวยครับใส่สวยรุ่นนี้ใส่สวย ปลาดุกหน้าครับ
ปลาสุก
โอ้อันนี้ปลาสูบ
โอ้หอยเนี่ย
ห้อยลายป่ะพูดอ่ะ โอเคครับผมถือว่าหมานอยู่ครับผม เบิ้งหัวต่อไปครับ
เงียบคิด
เอาครับผม
โอ้สุดคิด มันถ้าไปตีมันเท่าว่ะ
ทั้งไตอ่ะ
เท่าไหร่หมด
โอ้นี่ถึกจนตายครับ
โอ้ปลาดุกตึง
นี่ครับอีกตัวหนึ่งอ่ะ
งามใช่งาม เหมือน
ใส่งามเลยครับผม
มันก็ตายเหรอ
ตายปะโอ้เลี้ยงหุยเลยว่ะ
หัวตาย
โอ้ตัวอย่างใหญ่เลยว่ะ นี่ครับ โอ้มันแล้วมันแล้วมือนี่มันแล้ว ตัวรุ่นนี้3 เส้นอยู่ป่ะรุ่นนี้ ไม่อยู่ดอก
บ่อยู่ดอก
มันหน่อยหมด
จาอ่อนๆคายเบิด
แม่นอยู่
ดินแรง อยู่ ตาย
เอา พอได้อยู่ครับมือนี้พอได้อยู่ นี่ครับผม ปลาดุกครับปลาดุกซีเส้นหาครับมีแต่ใส่สวยๆครับผม
ไม่มัน
มาครับเบิ้งหัวนี่ครับผม หัวนี่ไอ้ ดัง
พูดอะโอ้นะครับแล้วลุก
เอา มีหนึ่งตัวครับมีหนึ่งแต้มครับอันนี้ดังสามเส้นหาครับผม นี่ครับใส่สวยใส่สวย
สวยสวยใช่ไหมพูดอะ
โอ้ปลาขาวไหมให้ดูตรงถ่ายนี่วะ มันหย่อนแสงวะ มันตายวะ
บ่ตายแล้วลูก
ปลาขาวไหม
ปลาขาวตายอยู่
มือครับผม โอ
อันเนี้ยอันเนี้ย้ อันเนี้ย
อาญะเลยครับผม ดัง
อันนี้มาไว้ว่ามีปลาขาวมา
สามเส้นหาครับ ม
ดูครับดูครับดู
ี
พูดอะ โอ้เจ้ามือบินไปแล้ว
<laughs> โอ้ พุ่นไปครับพี่น้องเอ้ย
ปลาดุกสองแต้มสองแต้มสอง
โอ้ปลาดุกมีสองแต้มแล้วครับผมรุดวะลูกพี่รุดวะบ่รุดเหรอ
สามแต้มหนึ่งครับ
มีครับปลาดุกครับ โอ้
นู่นครับ
จังเลยครับมือนี้จัง
สามสี่ตัวครับ
มี
กลางนะครับคนนี้
หัวนี่จังเลยครับผม ดังสามเส้นหาครับ
ดูครับ
โอ้
นู่นครับ
มือครับผมพี่น้องเอ้ย วันบ่มีปลาขาวเด้อบ่ะ เมื่อวานนี่ดังสองเส้นหาบ่ได้ใส่ครับ วันบ่มีปลาได้บ่ได้ใส่ใส่ได้สามเส้นหา ปลาขาวครับปลาขาวสูตรครับ
มันจมมันปลาที่ไหลมันได้จมครับผม
แม่นบ่ลูกพี่
เดี๋ยวแหนมันต้องแหน จมแหนเท่าไปไหนเท่า
เพราะวันนี้บ่ได้เปลี่ยนแผนแล้ววะเนี่ย
นะครับ
ไม่เบิ่ง
ลุกขึ้นเอาครับ
พูดนะครับผม
พูดอะไรแม่เลย
ดุกดิ
ลุกครับ ว่า
โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้
ไงครับนี่
ไม่ตัวนี้ไหม
รู้ครับรู้พูดอะไร
เบิ่งครับผม
สำดางห้าเส้นครับเนี่ย
<laughs> ใส่สวยครับ
โอ้มีหอดปากงู
มีงูใส่ป่ะนี่ <laughs> โอ
โอ้
้
สวยสวย
เฮ้ยทำไงเนี่ยลูกพี่
โอ
แม้่นมากินปลาตัวนี้แม่
ย ป่า
โอ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
้ ลูดออกเลยครับผม นี่ครับวิธีเอางูออกจากดังครับผม
ต้องตามมัน
โจกหลุดเลยครับผม
ต้องสู้มันตายแล้วครับมันตายแล้ว
มันตายแล้ว โอ้ปลาแสดงว่าปลาไอ้คันซองเส้นนี้จังเลยนะพี่เนาะ
ตาย เหนียว แผลว่าแผลดีนะกูไป
โอ้หัวนี่ถือครับ วางหันนี่
ยัง
หาเส้นก็สี่เส้น ห่างๆครับเพราะว่าน้ำเพิ่นเศร้าสูบน้ำแล้วครับ มันเลยบ่ตื่น ผมว่าเนี่ยมันตื่นน้ำ ได้ยัก3 โลกว่านะครับปลาดุก แสดงว่ามันวิ่งอยู่แถวนี้นะพี่ปลา
มันเปลี่ยนนะ
เนาะมันลงไหม นี่แล้วแนวมันช่างอ่ะกลางดังอ่ะ หันกลางดังถึงงูไส้เนี่ยโอ้ผมชิวไหลครับ หันมาผู้เดียวน้ำมันลึกนี่ขาดเบิดอะดังอ่ะ เพราะว่านี่จะไปเปลี่ยนแผนเลยดูพี่
เอาลงหมด
ของแกมีบ่3 เซน
บ่มี
ดังหน่อยบ่มีดิไปซื้อบ่วะนี่
ซื้อใส่ผ้าพยายามขี่วัคซีนดีวะนี่
ฉีดไหนอ๋อไปฉีดอยู่
ทำไมมันนี่มันจะบุด
มาไหม ให้เฮ็ดยามบุตรอ่ะ เอา
เดี๋ยวที่หาจนทั่วบ้านอยู่นี่ คือ
พรุ่งนี้ได้ลูกพี่ไปสมัครอ่ะ
ว่า มันไม่เห็นหรอ มันเห็นแต่ใบนั่นบนใบบุตร แต่ก็บุตรแต่มันก็มิดไอ้นั่นแหละ
มีสำเนาบ่
มันเป็น
สำ ใบรับรองติ
ไอ้ ใบ บุตรอะไรแต่มันเป็นแผ่น มันเป็นตารางไง แต่ว่าแผ่นเดียวมันเป็นต้องเป็นแผ่นเดียวเลย มันเป็นสมุด
มันเป็นตาใช้ได้บ่
ว่ามันถ่ายทันไปแล้ว เดี๋ยวแต้มซองมาไปดูกัน
แม่นปลาดุกบ่
ไปเลย
บ่แม่น โอ้ปลาขาวครับเบิ่งนี่ปลาขาว
เออ
ปลาขาว ปลาดุกน้อยครับ
นี่ใส่ ดีเลยปลาขาวดีว่ะ
เนาะ
ปลาทองเส้นมันจะมาจังเลย
อันนี้ ขัน2 เส้นผมว่ามีจังครับคนนี้เลยครับผมพี่น้องเอ้ย เบิ่งครับ
เบิ่งดูครับเบิ่งดูว่านะ
ไม่อาญะเลยพี่น้องเอ้ย
โคตร
<laughs> ระวังน้ำเลยพี่ทางนั้นมี โอ้ปลาขาวมีตัวงามเนาะวันนี้บ่มีเลยพี่ปีนี้
งูอยู่นี่แถววะเนี่ย
เอาอีกแล้ว
พลังมันตีแล้ว
ถ้าหนุนจมๆมาเป็นเอาอีกแล้วติพี่มันจะมากินปลาเลยเนาะ
ปลาเนี่ย ผีมันตาย
งูครับผม โอ้ยหนาวก็หนาวเย็นจ่อยๆเลย แหมหัวนี่แม่ ปลาขาวครับปลาขาวรุ่นนี้โอ้ยทอดนี่กำลัง เสียบเลยครับผม แกะนั่นก่อนนะพี่แกะอันแรก เนี่ย มามือนี้มันนะครับมันเนาะ มือนี้ดังไงบ่ปานใดครับแต่ว่าดังหน่อยนี่ จังเลยครับผม มาใส่กันรถพี่
เท่านี้ก็กลางเวิร์ดเดียว
บ่ มันมีใหม่ทั้งหมดอวยไปยามติดใหม่ แม่พี่น้องเด้อเบิ่งครับผม
โอ้
พูดอะ
ปลาดุกจักแต้มวะ
แม่ปลาดุกเดี๋ยวพ่อหาแต้มบ่
สอง สาม
ตัวใหญ่บ่หลายป่ะ
ห้า หกแต้ม
ปลาดุก5-6 แต้มครับผม แต่ว่าใส่นี่ก็ว่าเก่งปลาดุกแหละครับ แต่ว่า ปลาขาวติดขนาดครับผมมือนี่ ไปครับ เบิ้งหัวเราไปครับ
นั่นละนั่นละดุกครับผม
เอาครับผม
นะครับ
เอาละ โอ้บ่แม่นว่ะโอ้ปลาดุกปลาดุก แต่ว่าใส่โอ้ปลารดว่ะโอ้กูว่าแล้วว่ะ
โอ้ งูตัว
ด่างจม งูใส่ครับผม
ปลาเนี่ยรถทุใส่เลย
โอ้ปลารดไหมตัวยังงามนะครับผม โอ้ขันบ่จมเนี่ยมันจะถูกลายอยู่นี่ดิ โอ้น้ำลึกครับ
มัน นี่วะมันจมหมด
โอ้ เนาะ
อันนี้งูมันดึงลงเลย
มันจมผมมาเลย ปลามันเลยบ่นี่วะ งูไส้ครับผมงูไส้เหรียญงานนี่เลย ถือว่าถือดีอยู่ครับผมปลาขาวครับ ปลาขาวมีตัวงามครับ
ไม่ดีว่าทาใจบ่คอบ่คอ
ไหน โอ้โอ้ โอ้ปลาคอคือมันติดครับผมปลา
<laughs>
โอ้
ขาบดังครับเดี๋ยวรุดเสด็จเหรอ
ขาบดังครับ มัน
รุดได้บัง
เฮ้ย
ไปแล้ว
ปลาช่อนนะ โอ้ <laughs> หลุดครับผม
ขาบดัง
มันมาขาบซื้อครับ โอ้ ติดดีครับปลาขาว ปลาขาวหน่อยครับทอดกำลังแซ่บเลยครับรุ่นนี้ โอ้หัวนี่บ่ทางนี้มันลึกมันจมบ่ปลาดุกบ่ค่อยถูกเลย
ปลานี่มีมาจากทางอื่นบ่วะ
เนาะ
ถูข้างล่างมันถูก
โอ้ถูกอยู่ครับผม ปลาขาวครับปลาขาว พอได้ปิ้งอยู่มื้อนี้
ถูกข้างล่าง นั่ง
มันดามันจมอ่ะ ปลาขาวครับ ปลาขาวสูตร
ข้อจะเป็นท้องขึ้น โอ้นั่นปลารสอีกแล้วครับแต้มสองครับนั่นปลารส
ปลารดครับปลารดอันนี้ปลารด
โอ้ใส่สวย
โอ้ปลารดใส่สวยๆเลยครับ ปลารดไม่ได้ใส่งามเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ เอา ถือว่าถือดีอยู่ครับ
ว่าจะมีปลาคนนั้นเป็นยุ่งเป็นยุ่งปลาขาวแบบ
เนาะ ปลาขาวไปพี่น้องเบิ่งพี่น้อง
ใส่สวยงามเลย
เบิ่งปลาขาวครับ
ว่าตายเลยเนี่ย
ตายบ่
หัวนี่ว่าตายเลย งามเลย
ปลาขาวครับปลาขาว
สมอง ไอ้ลึก
เนาะ
สมองมัน
ไข่มองบ่
ว่าจมเนี่ย
อันนี้มันจมโพดบ่วะ
มันจม
กลาง
น้ำ
อีกลางหย่อนโพดบ่
ว่าน้ำลึกก็เนี่ย มันรุด ถ้าจมลงไปแล้วมัน นี่ลุกว่ะ โอ้แม่น
ปลาหมอ
ไปน้ำอะไร
มันก็มีแต่เสวย แต่ว่าหมูติดอยู่ข้างล่างๆนี่บ่ค่อยตายว่ะ
ก็ตายเออ โอ้วันนี้ปลาดุกพลาดเลย
หัวนี่บ่มีเลยปลาดุก โอ้ติดดีครับปลาขาว
ว่ายังบ่มีปลาขาวอ่ะ
เนาะ
นะยังจุ่ม
หยะอาคาครับผมมื้อนี้ แหม่ ปวดนะ เบิ่งพี่น้องเอ้ยนี่นะครับอยู่บ้านเฮาถ้าบ่ขี้คร้านเนี่ยบ่เอิดแต่แนวกิน มื้อนี้มาใส่กันกับเสี่ยเอครับ <coughs> อยู่คลองอีสานเขียวครับ โอเคครับ